เป็นหนึ่งเกมที่โดนดูดเวลาชีวิตแบบสุดๆครับ เล่นป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเพลินนิดเดียวเนี่ยจะข้ามวันซะแล้วสำหรับเกม No Rest for the Wicked ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเมืองที่จะต้องใช้ไม้จำนวนมากในการอัปเกรดครับรวมไปถึงแร่ copper ใช้สำหรับการอัปเกรดเมืองขั้นต้น เพื่อได้อุปกรณ์ต่างๆที่ดีขึ้น แถมบางอันเนี่ยมันมีฟังก์ชันให้เราเพิ่มเติมด้วย เอาแค่เฉพาะเรื่องการอัปเกรดเมืองเนี่ยก็กินเวลาไปแบบเนียนๆแล้วครับเพราะการอัปเกรดเมืองเนี่ยก็อาจจะใช้ทรัพยากรในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้หายากครับไหนจะตอนนี้ผู้พัฒนาก็อัปเดตให้เราฟาร์มทรัพยากรง่ายขึ้นแล้วด้วย นั่นทำให้การอัปเกรดเมืองเนี่ยมันง่ายเข้าไปอีก นี่ยังไม่รวมเวลาที่เราต้องเอาไปตีบอสจำ move ท่าต่างๆนะครับ พอตีบอสเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้ยาเพิ่มเลือดใช่ปะพอใช้ยาเพิ่มเลือดก็ต้องไปตกปลาเก็บเห็ดเอามาทำอาหาร และนี่ยังไม่ได้พูดถึงการที่ผมจะต้องออกไปสำรวจพื้นที่ใหม่ในตัวเกมด้วย ก็ดูดเวลาใช่ย่อยเลย เอาละ part นี้ผมโดนดูดเวลาส่วนไหนไปบ้างเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมก็เดินเข้าเมืองเลยสิ่งแรกที่อยากทำก็คือการประกอบอาหารครับที่หมดไปกับไอ้บอสตัวแรกเนี่ยเยอะพอสมควร ผมก็ได้เริ่มสำรวจเมืองไปทั่วเลยครับเดินไปเดินมาเนี่ยจนเข้ากับ cutscene
An honor to meet you.
ซึ่งเหมือนกับว่าโอ้ท่านเนี่ยเขารอเซริมอย่างเราเนี่ยมายาวนานเลย ยังไม่ได้มีบทอะไรมากครับตัวเกมก็เป็นความสนใจของผู้เล่นเนี่ยไปยังการมาของเซรินครับ
God's reach.
แจ้งข่าวการตายของกษัตริย์ให้กับเจ้าเมืองของเรา และระหว่างกษัตริย์กับเจ้าเมืองเนี่ยเป็นพี่น้องกันด้วย ยังไม่พอครับ แล้วเซรีนเนี่ยยังเอาแม่สาวเกราะหนักที่เราเจอใน part แรกมาส่งให้กับเจ้าเมือง ซึ่งเป็นลูกของเจ้าเมืองอีกด้วย
Where was the church when our people were sick and starving? We're done begging for scraps. We take what we need.
Odessa, don't take her away.
จากนั้นเนี่ยโลนก็จะมาบอกกับเราครับว่าเขาเตรียมที่พักไว้ให้เราแล้วอยู่ด้านล่างไอ้ที่พักของเราเนี่ยสามารถที่จะนำทรัพยากรที่เราหามาได้มาเก็บไว้ในกล่องได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้ใช้ครับแต่ว่าตอนเนี้ยผมอยากเดินดูเมืองให้ทั่วเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีฉากของตัวเกมเข้ามาแทรกครับก็เลยไม่ทันได้เดินดูให้ทั่ว
City's gone to shit.
ลบภาพเมื่อกี้ออกไปครับผมจะมุ่งหน้าไปที่ตลาด จุดนี้จะเป็นจุดที่ผมจะต้องวิ่งมาบ่อยมากๆครับหลังจากนี้มันเป็นเหมือนศูนย์รวมของพ่อค้าแม่ค้าครับอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยอยากได้อะไรก็มาเดินไล่ดูโซนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นช่างตีเหล็กพ่อค้าอาหารช่างตัดเย็บเป็นต้นจริงๆเนี่ยมันยังมีอื่นด้วยครับแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทั้งหมดนั่นแหละภายในโซนนี้
A customer.
ผมวิ่งมาที่คนขายอาหารก่อนเลยครับ ผมเริ่มด้วยการซื้อบูปินเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร ปกติเดี๋ยวผมจะ craft แค่ซุปเห็ดใช่ไหมแต่หลังจากนี้ก็จะมีสูตรอื่นตามที่ผมไปซื้อบูปินกับพ่อค้า วัตถุดิบที่ใช้ก็แตกต่างออกไปตามแต่ละสูตรครับ แล้วก็อย่าลืมกดใช้งานบูปินด้วยนะครับที่เราเพิ่งซื้อมา อ๋อบูปินมันต้องเปิดผมไม่รู้ โอ้นี่ไง ผมซื้อบูปินที่เป็นขวานมาครับแต่ก็ไม่ได้ craft ไอ้ขวานนั้นมาใช้นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็นขวานถือ2มือครับเลยเปลี่ยนใจว่าจะไปซื้อขวานมือเดียวกับช่างแทนแต่เงินที่จะซื้อเนี่ยมันไม่พอผมเลยต้องขายของที่มีอยู่ออกไปบ้างครับแล้วก็กดขวานมือเดียวออกมาเลย ป๊าบได้ขวานใส่แล้วแต่นี้ stat ไม่พอพอซื้อเสร็จเนี่ยผมยังใส่ไม่ได้ครับเพราะว่า stat ของตัวละครของผมเนี่ย point มันไม่ถึงครับผมจะต้องอัพแต้มให้มันเพียงพอกับความต้องการของขวานนั่นก็คือค่า strength 13ครับก็อัพตาม stat ไปก่อนนะเนาะ เย้เค ถือขวานว่ะพี่ไนท์ เพื่อเป็นการศึกษาระบบเกมครับผมอยากจะลองอัปเกรดอาวุธก่อนเลยซึ่งมันจะใช้ ingot เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดและผมมีแค่แร่ของมันก็เลยจะต้องซื้อกับช่างครับที่มีขายเป็นก้อนไว้แล้วพอองค์ประกอบครบนะครับก็อัพเลยไป damage ขึ้นมา2ว่ะพี่ทีละ2เหรอเมื่ออัพเสร็จแล้วนะครับก็จะมีพื้นหลังสีฟ้าเพิ่มขึ้นมาตรงตัวเลขของอาวุธประมาณ1/3ผมก็เลยว่าจะลองตีให้เต็มเม็ดเลยครับก็ไปซื้อ ingot เพิ่มมาอีกให้มันเพียงพอกับการตีอาวุธอีกสัก2ครั้ง อุ้ยเชี่ยใช้เงิน เอาเงินทั้งหมดไปซื้อไอ้นี่พี่ แร่ แล้วทีนี้
แล้วก็ไม่มีเงินตีบวก
<laughs> ของยังมีให้ขายอยู่ครับขายไปก่อนแล้วก็มาอัปเกรดกันต่อ ป้าบโอ้โหใช้อีกที50ป้าบ15เย็ด พออัพจนพื้นหลังเต็มแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะไปต่อได้อีกแต่ผมไม่มีของแล้วแล้วก็ไม่มีเงินด้วยและการอัปเกรดครั้งที่3เนี่ย damage ของมันเนี่ยไม่ได้เพิ่มแค่2แล้วในการตีครั้งล่าสุดเนี่ยมันเพิ่มให้มา3หน่วยเลยครับ
Enchant ต้องไปหาป้า ป้า ป้าข้างบน
ยังไม่พอเดี๋ยวจะไปลอง enchant อาวุธดูครับ
Enchant ต้องให้ป้า
ผมหมดสิทธิ์ครับ ใช้เหรียญเงินครับไอผมก็ลืมดูครับเงินแม่งหมดตูดไปกับการตีเมื่อกี้แล้วแถมการ enchant เนี่ยก็ใช้เหรียญเงินตั้ง1เหรียญด้วยครับเอาละเพื่อที่จะกลับมา enchant อาวุธครับเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจล่าค่าหัวก่อนโดยจุดที่เราจะไปรับ quest นะครับจะอยู่บริเวณของตัวเมืองตรงนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกก็ถามพี่ไนท์เอาพอไปถึงคนที่จ่าย quest นะครับกดเข้าไปดูก็เห็นกับว่ามันมีหลายหัวข้อแล้วแต่ละหัวข้อก็จะมีภารกิจให้เลือกรับอยู่พร้อมบอกรายละเอียดการทำครับแล้วก็รางวัลพวก bounty มันได้ชุดด้วยนะพี่เดี๋ยวผมจะลองรับภารกิจล่าหมาป่าก่อนเพราะผมอยากได้ชุดสีเขียวดูดีตัวนั้นครับรับเสร็จเนี่ยผมก็
โอ้ย
warp กลับไปด้านนอกครับมุ่งหน้าไปที่จุด quest แต่ผมก็กังวลนิดๆครับก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเห็นหมาป่าเลยสักตัวตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเลยคิดว่าผมน่าจะต้องหาวุ่นแน่ๆแต่ก็ไม่ครับเดินมาไม่นานเนี่ยก็เจอกับหมาป่าเลยถ้าเป็นแบบเนี้ยมันอาจจะหมายความว่าถ้าเรารับภารกิจปุ๊บใช่ไหมมันก็จะ spawn เป้าหมายตามภารกิจของเราให้เลยอันนี้ที่ผมคิดไว้น่าจะเป็นแบบนี้ครับทีนี้ก็จะได้ลองขวานดูด้วยครับ ปัญหาก็คือขวานแม่งช้ามาก
ตีช้าใช่ไหม แต่มันได้ความแรงไง
พอตบหมาเสร็จ quest ก็ผ่านเลยโคตร easy ตอนแรกเนี่ยว่าจะกลับเมืองเลยแต่ไหนๆก็วิ่งออกมาแล้วครับไปฟาร์มกล่องสมบัติกันสักหน่อย โอ้โห โอ้ตอนนี้คือม่อนเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยครับก่อนหน้านี้ไม่มีไอตัวใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าตัวเกมเนี่ยมันก็น่าจะ up level ของศัตรูตามเราด้วยอย่างนี้เวลาเราวกกลับไปที่เดิมก็ยากแล้ว อ้ว
เออมันจะมีตัวประหลาดโผล่มาใช่ป่ะ
ใช่ผมเจอตัว ตู้เมื่อกี้ด้วยความดื้อครับก็วนกลับไปเอามันใหม่เชื่อ2ทีกูจะตาย อู้กูตายโอเคกูยอม <laughs> ผมว่าจะไปฟาร์มพวกแร่เห็ดสมุนไพรเก็บไว้ทำอาหารสักหน่อยครับโดยมันจะมีจุดหนึ่งที่พี่ไนท์แกเคยบอกไว้ครับว่าตรงเนี้ยทีเด็ดเลยมันเป็นแหล่งรวมทรัพยากรที่เพียบพร้อมมากๆอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลักที่เราอยู่ด้วยว่าแล้วก็ไปครับอยากเห็นว่ามันจะให้เยอะขนาดไหนพอไปถึงเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับศัตรูก็เพียบเลยยืนรอต้อนรับ โอ้โหพอชุดแรกผ่านไปได้ชุด2ก็มีอีกไม่รู้ว่าผมจะมาเก็บยาเพิ่มหรือจะมาลดยาลงก็ไม่รู้เนี่ยแต่มาถึงขนาดนี้แล้วครับยังไงก็ต้องไปต่อ นี่ไง นี่ไง ไออัศวิน โอ้เพียบเลยพี่ไนท์เยอะจริงด้วยพร้อมกับกวางแปลกๆอีกหนึ่งตัว
เป็นอย่างเงี้ย
ยังไม่หมดครับเดินต่อมาอีกหน่อยก็เจอกับสมบัติกับวัตถุดิบอีกนิดหน่อยถือว่าคุ้มค่ามากๆครับเดินทางกลับเมืองกัน เอ้าเฮ้ยเฮ้ยแหม่มาให้เข้าเมืองดีๆซะด้วยดีเลยเดี๋ยวจะลองท่าขวานที่ยังไม่ได้ใช้ครับ กระทายักษ์
อ่าใช่ที่มันถือคาถาแล้วมันทุบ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 เยอะ
ไอ้ท่าปาขวานจริงๆเนี่ยแรงนะครับด้วยความที่มันกันอยู่ก็เลยไม่โดน damage เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ test damage ให้ดูครับ กลับเมืองแล้วไป craft ยากันดีกว่าครับรอบนี้ไปฟาร์มมาได้16ชุดจุกๆเลยครับทีนี้เดินเอาของไปเก็บไว้ที่ห้องก่อนครับเผื่อว่าเราต้องมีธุระออกไปฟาร์มจะได้มีช่องเก็บของเพิ่มเติม พอผมเดินออกมาจากห้องนะครับก็ขึ้นหอคอยปรากฏว่ามันมี quest อะไรไม่รู้ลองคุยดูสรุปเป็นการให้รางวัลภารกิจซึ่งผมไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรมาถึงได้รางวัลชิ้นนี้และภารกิจตัวนี้มันก็ให้เลือกรางวัลครับมันจะเป็นการปลดล็อกช่องต่างๆให้เราได้เลือกกันตัดสินใจไม่ยากครับแบบนี้ผมเลือกไปที่แหวนเพราะผมคิดว่าแหวนเนี่ยมันบวกสถานะต่างๆของแหวนเนี่ยทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรหรือว่าถูกเรียกใช้ใส่ปุ๊บ stat เพิ่มปั๊บก็จัดไปเลย1ช่อง เราเหมือนเราได้ของ
ใช่
damage เพิ่มมาอีก1ชิ้น
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเราต้องอันนี้สิ อ้าว เอาแดกน้ำยา เอาละผมได้เงินมาจากการทำภารกิจก่อนหน้านี้แล้วไป enchant อุปกรณ์กันดีกว่า
เปลี่ยนชานให้ผมหน่อยครับ
enchant ให้หน่อยครับใช้1ทองแดงไปเลยครับ เอ้าไปไหนแล้วล่ะโอ้ขวานม่วง ได้มาเป็นของม่วงครับแล้วก็ติด orb ดีมา3ติด orb เสียเนี่ยมา1และ orb แดงเนี่ยเป็นปัญหาเลยครับปกติเนี่ยมันก็หนักพอแรงอยู่แล้วครับสำหรับดาบโล่เนี่ยเจอ orb แดงที่เพิ่มค่าโหลดเข้าไปอีกหนักเข้าไปใหญ่เลยทีนี้เดี๋ยวมาลองแกว่งดาบกันดูครับอุ้ยดาบติดน้ำแข็งโคตรเท่เลย
แหม
ผู้ชายที่มาจากทางเหนือ
<laughs> ยอมเลย
โคตรเท่เลย
<laughs>
แต่วิ่งไม่ได้มันหนักเกิน
ยอมเลย
มันเต็มหลอดแล้วมันวิ่งไม่ได้ เยอะดีจริง เยอะเท่ขวานน้ำแข็งโอ้เท่ เท่จังวะ ชื่นชมอุปกรณ์ตัวเองเสร็จครับก็คุยกับป้าอีกครั้งเพื่อที่จะได้ยัด rune เพิ่มครับให้มันมี skill อื่นอีกและนี่คือท่าที่ผมเพิ่งยัด rune ไปครับ อาวุธค่อนข้างพร้อมแล้วครับเหลือชุดที่ต้องอัพแล้วก็ enchant กันอีกทีฉะนั้นเดี๋ยวจะไปล่าค่าหัวเพิ่มเพื่อมาหาเงินมาเติมครับภารกิจครั้งนี้ผมจะต้องไปปราบ monster Thorn Colossus ครับที่มันจะ spawn ใน war room ว่าแล้วก็วิ่งไปเลยครับมันอยู่ใกล้ๆ พอได้ป่าดาบกันแล้วเนี่ยไม่ไหวครับ damage มันแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ2ทีตายยังเก่งก็3ครับไม่เกินนี้แน่นอนมันแทงไกลมากปาดกว้างกะว่าจะ parry อย่างเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครผมมันหนักมากการกลิ้งหลบเนี่ยมันกิน stamina เยอะครับ ปัญหาคือผมกันไม่ถูกจังหวะสักทีแล้วเมื่อผมโดนทำ damage ไป2ครั้งติดนะครับมันจะลงไปคุกเข่าทันทีเลยทำให้จังหวะนั้นอ่ะก็ต้องรับ damage ไปครับ สุดท้ายผมก็ต้องยอมมันไปก่อนครับชุดเกราะของผมเนี่ยไม่พร้อมจริงๆแต่จำจังหวะนี้ไว้ให้ดีเลยครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเอาคืนมันแน่ๆครับตอนนี้ผมเลยตัดสินใจว่าจะไปเลือกเดิน quest ต่อครับ quest ที่ผมเลือกทำครับก็จะเป็น Potion Seller ซึ่งลุงยาเนี่ยผมจำได้ว่าอยู่ในถ้ำก็ลงบันไดเดินเข้าถ้ำตรงมาอีกหน่อยก็เจอเลยจากนั้นผมก็เปิดภารกิจดูอีกรอบครับเหมือนจะพูดถึงดอกไม้หายากอะไรสักอย่างที่อยู่ในถ้ำผมก็วิ่งหาในถ้ำต่อครับตอนนี้ศัตรูตัวไหนก็ได้พร้อมหมดครับยกเว้นในตัวที่อยู่ใน war room ขวานผมตอนนี้มันแรงมากๆแต่ก็แลกมาด้วยความเชื่องช้าแบบสุดๆครับรู้สึกว่าจะช้ากว่าดาบ2มืออีกมั้ง ตีตีสู้ๆวิ่งวิ่งไปเรื่อยครับระหว่างทางเนี่ยก็มีแร่ให้เก็บบ้างมีของให้เก็บบ้างจนมาเจอกับวิสเปอร์ โอ้โหโคตรแรงก็ save ตำแหน่งไปและผมก็ได้เจอกับต้นไม้ครับที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ quest เฮ้ยไม่ใช่มันหลอนพี่นายพอได้สัมผัสต้นไม้ครับก็หลอนเลยและจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบเป็นภาพหลอนอะที่เป็นบันไดหรือว่าทางเดินแต่ก็ไม่ใช่ครับเราสามารถผ่านทางที่เป็นภาพหลอนขึ้นมาได้อะถ้างั้นก็ออกเดินทางกันต่อในสภาวะหลอนๆนี่แหละไป โอ้โหแทง ถ้าเราตายนะครับเราจะต้องไปดมดอกไม้ใหม่ทุกครั้งเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลาโคตรๆและเวลาเราเดินตามเขาเรียกว่าทางเขียวแล้วกันมันก็จะมีศัตรูเนี่ยอยู่ตลอดทางเลยซึ่งมันไม่ได้อยู่ตัวเดียวไงส่วนใหญ่แม่งอยู่2ไม่ก็3พอสู้ด้วยแล้วลำบากสุดๆครับและผมก็ตายบ่อยมากๆและก็เสียเวลาเดินไปดมดอกไม้ใหม่ด้วยทุกรอบเลยก็เลยตัดสินใจว่าเอาละกูไม่สู้ละกูจะวิ่งอย่างเดียวเลยโอ๊ย
ขาดแล้วเว้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ย ไม่สู้ โอ้ยโอ้ยที่ save มีไหมพี่นายที่ save มีไหม
ไม่มี
โอ้ยโคตรเม้มเลยตอนเนี้ยกว่าจะถึงปลายทางครับเล่นเอาเหนื่อยบริเวณนี้ยังมีแร่ให้เราได้ขุดกันเพิ่มเติมด้วยและเป็นแร่ชนิดใหม่ที่ผมยังไม่เคยเห็นในโลกภายนอกเลย มีแร่แอบด้วยเหรอพี่ไนท์
ไอ้แร่ขดๆอ่ะมันได้อะไรลองขุดมาให้ผมหน่อยดิผมไอ้นี่ pickaxe พังพอดี
มันลดเลือดไปทีละจึงสองจึงอ่ะ
แสดงว่ามันต้องเป็นของดีเว้ย
ก็หวังว่าจะเป็นอุ้ย พี่ pickaxe พัง ไอ้เหี้ยทีเดียวเองพี่ ทีเดียวเอง
กลับไปวิ่งใหม่
โอ้ยังหัวไม่เอาหรอกเอากลับบ้านกันดีกว่าครับเพราะผมถึงเมืองเนี่ยผมก็ไปเห็นภารกิจของป้าครับก็คุยกับแกซะหน่อยแกก็ให้ภารกิจมาไปช่วยสามีที่บริเวณสะพานขาดใน EP แรกของเราครับเราจะต้องกลับไปทางเส้นเดิมเลยและผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยใช้แผนที่เดิมคุ้มค่ามากๆครับทั้งภารกิจฆ่าหัวก็ให้ย้อนกลับไปทางเดิมตลอดเลย อุ้ย อืม โอ้ยใกล้ไม่ได้กูใช้วิธีปาโอ้โหโคตรแรงอ่ะขวานผมอะ ว่าไปว่ามาก็มาถึงจุดหมายปลายทางของตัว quest ครับซึ่งกอร์ดอนเนี่ยไม่สามารถกระโดดข้ามสะพานเหมือนกับเราได้เราจึงจะต้องหาทางเพื่อเตะบันไดเนี่ยให้มันลงมากอร์ดอนจะได้กลับบ้านไปหาภรรยาของเขาได้เท่านี้เลยภารกิจ
โอเค get
ผมก็ได้ทำการหาเหลี่ยมหามุมอ้อมไปเรื่อยจนเจอทางไปต่อครับซึ่งปัญหาตอนนี้ก็คือม่อนแม่งโหดมากโดยเฉพาะกับอีอ้วนแม่งเก่งอยู่นะ damage มันเนี่ยเทียบเท่ากับบอสเลยแต่เลือดไม่ได้เยอะเท่านั้นเอง โอ้ยโอ้โหเฮียตีลูกน้องตายเลยมึงโหดจังวะ อุ้ย เอออุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายบ้างครับแต่ก็เก็บมันจนได้ภายในโซนนี้ก็ยังมีของให้เราได้เก็บกันอยู่ตลอดทั้งทางเลยซึ่งช่วงนี้ผมหิวเงินอยู่พอดีอะไรที่ขนกลับมาได้เนี่ยจะเอาไปขายให้หมดเลย เคลียร์ภารกิจเสร็จครับผมก็วาร์ปกลับเมืองด้วยความรวดเร็วเลย เวลานี้ผมได้พักเกมนี้ไปแล้วครับไปนั่งตัดคลิปแล้วจู่ๆเนี่ยแชทใน Discord ก็เด้งเข้ามา แน่นอนว่าผมเลิกตัดคลิปก่อนครับแล้วก็เข้าเกมอย่างไวเลยศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ยอมไม่ได้จริงๆและก็เป็นสภาพเดิมครับสู้ไม่ไหว ตายอยู่หลายรอบครับฝึก parry อยู่นานจนเริ่มมั่นใจครับก็เลยไปวิ่งอัพชุดให้มันถึกขึ้นและครั้งนี้จะเป็นของจริงแล้ว ตอนนี้ผมมั่นใจในเรื่องการ parry ของผมเนี่ยระดับหนึ่งเลยเวลาเจอบอสผมไม่ขยับไปไหนทั้งนั้นครับตั้งป้อมปัดการโจมตีอย่างเดียวเลยปัดเสร็จก็สวนการโจมตีอย่างช้าๆของขวานถึงแม้อาจจะมีจังหวะที่พลาดไปบ้างแต่ก็แก้ด้วยการกลิ้งหลบแล้วก็กลับมาตั้งรับใหม่ได้อีกรอบครับ เป็นไงเรา ชนะเหมือนกันเหรอเว้ย เกมยากท้าทายและการตายบ่อยๆเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่ดีครับทำให้ผมมีความตั้งใจเล่นมากขึ้น หรืออยากเอาชนะตัวเกมมากขึ้น แต่มันจะกระตุ้นได้ไม่ดีเท่ากับการที่มีพวกพี่ๆใน Discord ครับเข้ามาบอกว่าเขาสามารถที่จะปราบบอสได้ก่อนผม มันเป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้เลยใน Discord โล่งไปอีกหนึ่งเปลาะผมได้เดินมาคุยกับลุงดานอสครับดูเหมือนว่ากับลุงแกเนี่ยจะเป็นการสร้างเมืองของเกมนี้เลย ตอนแรกเนี่ยผมตกใจเลยนะนี่กูเป็นเจ้าเมืองหรือเปล่าเนี่ยให้กูมาทำอะไรเนี่ยแล้วทำไมต้องเป็นกูที่อัปเกรดอ่ะแต่เขาให้อัพครับก็อัพไปครับโดยมันจะเป็นการอัปเกรดพื้นที่ต่างๆของตัวเมืองผมยังไม่มั่นใจว่าอัพแล้วจะได้อะไรบ้างแต่เดี๋ยวผมจะไปเริ่มอัพที่ blacksmith ก่อนเลยครับอยากรู้ว่าพวกชุดดาบอุปกรณ์เนี่ยมันได้อะไรบ้างโดยวัตถุดิบในการอัปเกรดนะครับหลักๆมันก็จะใช้เป็นไม้กับแร่เป็นหลักในการอัพเลย เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตัดไม้ไปทุบหินแถวๆหน้าเมืองดูก่อนครับไอ้ไม้เนี่ยน่าจะพออยู่แล้วแต่แร่เนี่ยถ้าไม่พอเดี๋ยวจะเดินเข้าเหมืองไปครับ วัตถุดิบครบเรียบร้อยครับก็เอาของเนี่ยไปให้กับลุงดานอสแล้วก็เลือกไปที่ blacksmith ทำการอัปเกรดเมือง จากนั้นก็แวะไปดูว่าที่ภรรยาในอนาคตกันสักหน่อยครับที่อยู่ในคุก
Sarah! Look what the tide washed in. I didn't think you survived.
ค่าเวลารออัปเกรดเมืองจนเสร็จตอนนี้ก็ถึงเวลาตามกำหนดแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ช่างตีเหล็กกันครับเยดเก นี่ไง ที่เผา ร้านดูดีขึ้นเป็นกองเลยแล้วก็มีฟังก์ชันหลอมแร่มาด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปดูในร้านครับดูซิขายอะไรบ้างอัปเกรดไปแล้วนะครับ blacksmith ของเราเนี่ยก็จะมีของ tier 2ขึ้นมาให้เราได้เลือกซื้อกันขออนุญาตเรียก tier ไปก่อนนะไม่รู้ว่ามันใช้คำนี้ได้ไหมเพราะว่าจะเปลี่ยนชุดใหม่ทั้งหมดเลยครับเอาให้ครบธีมหล่อๆไปแต่ตอนนี้ขายของเอาเงินกันก่อนครับ อัพ stat ตัวละครอีกสักหน่อยผมไปอัพเพิ่มในส่วนของ Equip Load นะครับเพราะว่าตั้งใจเนี่ยจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นตู้เย็นเดินได้ครับเกียร์แน่นๆครบทุกส่วนเลย ไม่หน่อยอะ เอานี่แล้วกันจัดแจงตัวเองเสร็จเรียบร้อยครับก็ไปอัพเมืองกันต่อเมนูที่ผมสนใจในครั้งนี้ครับนั่นก็คือบันไดเราสามารถเข้าถึงตัวบ้านของเราได้จากประตูด้านล่างโดยไม่ต้องวิ่งอ้อมขึ้นไปด้านบนครับก็คราฟไป ทีนี้เดี๋ยวจะกลับเข้ามาสู่เส้นเรื่องตามปกติแล้วโดยจะเริ่มที่ quest Servant of God ครับมุ่งหน้าขึ้นด้านบนของตัวเมืองแล้วก็ออกประตูใหญ่ไป ทีนี้มันกลายเป็นพื้นที่ใหม่แล้ว monster เก่งมากๆแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเกียร์ผมเนี่ยมันยังไม่เหมาะกับพื้นที่นี้ก็ได้ครับเฮ้ยโอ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 ้ยเอา ไอ้พวกม่อนต่างๆเนี่ยเริ่มมีลูกเล่นใหม่ๆอย่างดาบติดไฟอย่างเงี้ย เริ่มอยู่กันเป็นกลุ่มมากขึ้นไอ้เกาะกลุ่มนี้ก็เป็นปัญหาของเกมนี้เลยครับมาเดี่ยวๆตัวๆเนี่ยก็ยากอยู่ละแม่งมาทีละ3แต่มันก็ยังดีอย่างหนึ่งครับคือมัน friendly fire ได้ไงถึงแม้มันจะเป็น monster พวกเดียวกันก็ตาม โอ้ยโอ้ยพอไล่สำรวจมาลึกนะครับก็เจอกับ gate ประตูทางเข้าเมืองเหมือนมันจะเป็นเหมืองแร่อะไรสักอย่างแต่ตัวเกมก็จะหาอะไรมาล่อให้ผู้เล่นออกนอกเส้นทางครับหรือเบี่ยงความสนใจของผู้เล่นและมันก็ได้ผลกับผมเสมอครับเดินไปเรื่อยเลยทีนี้แต่การเดินไปเรื่อยเนี่ยมันก็ทำให้ผมเข้าใจพื้นที่มากขึ้นครับทรัพยากรที่นี่มันเยอะมากๆแบบมีตลอดทางจริงๆพวกขวาน pickaxe นี่ห้ามขาดเลย ดีนะผมพกมาเยอะไม่งั้นเสียดายแย่เลย แต่ก็อย่าฟาร์มจนเพลินครับ ปล่อยอารมณ์ไหลไปกับตัวเกมมากครับ เพราะผู้พัฒนาของเกมนี้ก็จังไรใช้ได้ครับ อุ้ยแม่อะไรเนี่ย โอ้ยแม่ ไง ผมไม่เอาก็ได้สำรวจไปสำรวจมาครับก็เจอทางไปต่อ แล้วผมก็เห็นกับเหมืองแร่ขนาดใหญ่พร้อมกับลิฟต์ครับก็ลงไปน่าจะข้ามในส่วนของเกตประตูทางเข้าครับสำรวจสักหน่อยครับลองโยกคันโยกประตูก็เปิดต่อไปเนี่ยถ้าเราจะเข้าจะออกเหมืองก็ต้องทางนี้แหละ เดินลึกเข้ามาหน่อยครับเจอกับ monster ใหม่อีกแล้วคราวนี้เป็น feel แม่มดเลยและก็ไม่ใช่แม่มดธรรมดาด้วยเป็นแม่มดคลั่ง โอ้โห โอ้ อุ้ยอุ้ยมันเป็นไรอ่ะ เอ้าอยู่ดีมันเป็นบ้าอะไรวะนะ บุกเหมืองฝ่าแร่มาได้สักพักครับตัวเกมเนี่ยก็เริ่มให้เราได้ใช้สมองผ่านจุดที่เราไปต่อไม่ได้แล้วไอ้จุดที่ผมอยู่จริงๆเนี่ยมันจะต้องใช้ไอ้ตัวยกของอ่ะ2ตัวมาต่อกันครับแล้วก็กระโดดข้ามไหลมาเรื่อยๆแต่ผมก็ไม่รู้อีท่าไหนครับเดินเหยียบโครงกระดูกขึ้นมาได้เฉยเลยก็เลยได้ไปต่อครับ เข้ามาก็สัมผัสกับ Whisper ถ้าตายก็จะมาเกิดตรงนี้แสดงว่าบอสอยู่แถวนี้แน่ๆครับ จากนั้นผมก็มุ่งหน้าต่อไปครับดึงคันโยกให้ประตูเปิดโดดลงมาจากด้านบนครับเดินลอดประตูเข้าไปจนไปเจอกับลุงแขนยาวครับเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ออกมาเลย เฮีย เฮีย อุ้ย อ่ะเรียบร้อยความคิดผมตอนนี้นะครับผมอยากจะอัพเกียร์เพิ่มมาอีกสักหน่อยครับของในชุดถัดไปของผมเนี่ยมันเป็นเลเวล11ใช่ปะซึ่งเลเวลผมตอนนี้คือ10ถ้าจะอัพอีกสัก1เวลเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะสำหรับพลังเลเวล10กับ11เนี่ยแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะใกล้บอสมากแล้วก็เลยเอ้ากระโดดกลับไปฟาร์มเวลทำภารกิจล่าค่าหัวครับเดี๋ยวผมจะรวบรัดตรงนี้ให้ครับไปแบบกันไวๆเลยไปกลับบ้านไปทำภารกิจ bounty กันก่อนครับ วิ่งไปรับ quest แล้วก็มุ่งหน้าไปยังจุด quest ครับ นึกว่าจะง่ายแม่งมันลุม อะไรวะเนี่ย เอ้า เฮ้ยแล้วทำไมมันเยอะจังอะโอ้โหตายห่าแล้วถ้ามาทีละตัวเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาครับนี่มากันทั้งเกาะเลยวะเนี่ยแล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนครับตายไปตายมาดึงบอสมาได้ทีละตัวก็จัดการไป มึงเก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ อุ้ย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 กูรอดได้ยังไงวะเนี่ย กูจำได้อยู่ เคลียร์เสร็จก็ warp กลับบ้านครับ เอา quest ไปส่ง quest มาส่งครับ เวล up แล้วครับ แป๊บเดียวเอง วิ่งไปหา blacksmith ครับ ซื้อเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ซื้อชุดก่อนอันดับแรก
May your will be half as strong as my word.
โอ เค โอ้โห อย่างเท่
Nothing sings like steel.
เป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะ จากนั้นก็ไป enchant อุปกรณ์ทั้งหมดเลย แล้วถ้า enchant ออกมาแล้วนะครับ op อันไหนผมไม่ชอบ ผมจะซื้อใหม่แล้วก็ไป enchant อีกรอบ เพราะตอนนี้ก็มีตังค์ในระดับหนึ่ง แวะดูโรงไม้สักหน่อยครับ ผมได้ทำการอัปเกรดไว้ด้วย เพราะหวังว่าลุงแกเนี่ยจะเอาขวาน tier 2มาขาย ก็มีจริงๆครับ ก็ซื้อติดไว้เลย นี่แหละที่อยากได้ พร้อมทุกอย่างและไม่ว่าจะเป็นของฟาร์ม อาวุธชุด warp กลับไปที่เดิมกันต่อครับ รีบไปชำระแค้นกับลุงเลยครับ ตอนนี้ผม parry หนึ่งทีเนี่ยมันมี damage ธาตุไฟติดไปด้วย อันนี้โคตรเท่เลย parry แล้วยังทำ damage ไปด้วย เก่งมากเหรอ มึงเก่งมากเหรอไอ้ ลักษณะในการเดินของผมตอนนี้นะครับก็คือจะเดินวนขึ้นวนไปเรื่อยๆ ระหว่างทางเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยตีมอนล่าแม่มด มีแร่ให้ทุบบ้าง แต่น้อยกว่าด้านนอกครับสำหรับในตัวแร่วนขึ้นไปครับก็เจอกับ Whisper เอาละหวังว่าคราวนี้จะเป็นของจริง ตรงมาอีกนิดครับก็เจอกับแคมป์เซรีน ซึ่งบรรยากาศแม่งดูอึดอัดและดูยิ่งใหญ่โคตรๆครับไปเราลงไปดู cutscene กัน
The gate to the holy city did not fall shut without reason. The ancients built it to defend against the plague.
The ancients are dead, Governor. It's our duty, not theirs, to save the people of Caelin. Can you not hear them yourself, crying out for help, calling us through the stone?
I hear nothing.
หลังจากจบ cutscene แล้วนะครับผมก็เดินไปทางเดิมทางที่เราไปไม่ได้ในตอนแรกตอนนี้เปิดให้แล้วครับให้เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับตามทางก็จะเจอกับจุด save อีกครั้งนี่ผมเดาว่าใกล้ถึงบอสมา2รอบแล้วนะยังไม่เจอเลยแต่ครั้งนี้น่าจะของจริงแล้วเดินเข้าไปครับก็เห็นห้องโถงอยู่ด้านหน้าแต่ไม่สามารถข้ามไปได้ผมลองสำรวจดูแล้วแถวเนี้ยมันไปไม่ได้จริงๆก็เลยวกกลับมาหาทางข้างๆดูครับก็เจอกับทางไปต่อ มีกิกกี้คอยกวนระหว่างทางบ้างผมก็ผ่านไปได้จนมาถึงเถาวัลย์ครับปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใช้วิธีกระโดดแล้วก็ไต่ไปเพื่อทำให้มันถึงเป้าหมายเร็วๆแต่มันก็แลกมาด้วย stamina ไงและการปีนครั้งนี้เถาวัลย์แม่งเสือกยาว เอาใหม่พอโผล่มาได้แล้วเนี่ยก็มีพนักงานต้อนรับ2คนครับแล้วก็เข้าสู่ห้องบอสไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย บอสชัวร์ๆอันนี้
Some of them read.
When we took their eyes and cut their throats.
โอ้ยมันตัวใน trailer นี่หว่า
But there are no gods to answer. Not even yours.
ในที่สุดครับก็ได้ปะมือกับบอสจริงๆสักทีเหมือนเดิมครับดูเชิงกันไปก่อนรอมันออกท่าทางพอมันออกมาได้สักพักแล้วเนี่ยไอ้บอสตัวนี้มันเหมือนกับอีกาในตอนแรกที่เราเล่นเกมนี้เลยครับใช้ท่าเดียวกันซะเป็นส่วนใหญ่แอบผิดหวังนิดๆนะว่าทำไมถึงแบบดึงท่าตัวเดิมมาใช้กับบอสเลย3 ที อุ้ย ขยันหมุนซะด้วยเวนแต่ถึงอย่างนั้นครับมันก็ยังมีท่าเพิ่มเติมหรือว่าอัปเกรดจากตัวเดิมมาหน่อยครับพอเกิดใหม่มาครับผมก็ลืมครับว่าจะต้องถีบไอเสาเนี่ยก่อนเพื่อให้มันพาดกลับมาฝั่งที่เราเกิดจะได้ไม่ต้องวิ่งวนใหม่ครับ ถึงแม้มันจะมีท่าที่คล้ายกับอีกานะครับแต่จุดด้อยสำหรับผมเลยก็คือท่ากวาดของมันครับมันเหมือนเป็นของแสลงกับผมอะผมเชื่อว่าคนอื่นๆเนี่ยหลบได้ไม่ยากหรอกครับไอ้แค่กวาดเนี่ยแต่สำหรับผมแล้วมันยากกว่าปกติไม่รู้ทำไมและไอ้ท่ากวาดนี่เองครับที่เป็นปัญหาผมหมายถึงการกวาดหลายๆรอบของมันอะถ้าเราเผลอโดนครั้งแรกไปนะครับเราจะล้มและเราจะลุกไม่ทันในรอบที่2ก็จะโดนทำ damage เบิ้ลไปทันทีครับทำให้ผมอาจจะต้องมองหาความคล่องตัวมากขึ้นในการหลบครับเพราะสายที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันคือ heavy ช้าโคตรครับเผา stamina เยอะด้วยเพื่อให้เห็นภาพครับผมใส่เกราะหนักเนี่ยพร้อมกับอาวุธดาบโล่ใช่ไหมน้ำหนักมันก็ได้อยู่ในช่วง heavy มันถึกก็จริงครับแต่ความคล่องตัวเนี่ยไม่มีเลยโดยเฉพาะการกลิ้งหลบ ทีนี้เดี๋ยวจะปรับเอาน้ำหนักออกให้อยู่ในช่วง normal ครับ คล่องกว่ากันอย่างเห็นได้ชัดครับอันนี้แค่ normal กับ heavy นะสุดท้ายครับถอดให้อยู่ในระดับ fast มันจะไม่ใช่การกลิ้งหลบแล้วมันจะเป็นการ dash หลบแทนแล้วไวมากนั่นหมายความว่าถ้าเราหลบการโจมตีของบอสได้ไวเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเริ่มทำ damage ใส่บอสได้ไวเท่านั้นครับซึ่งทำไมผมไม่เล่น normal หรือว่า fast gear มันไม่สวยครับเท่านั้นเลยแต่ถ้าผมอยากจะชนะบอสตัวนี้อาจจะต้องกลับไปคิดเรื่องน้ำหนักอีกรอบครับด้วยความที่เล่นไม่เก่งก็คิดแล้วก็หาทางไปเรื่อยครับ สู้กับบอสอยู่สักพักผมก็ได้สรุปคร่าวๆแบบนี้ครับไอตัวเนี้ยถ้าเรา parry ได้เนี่ยมันจะไม่ชะงักครับและท่าที่ต้องระวังของมันเลยคือที่มันจะเหวี่ยงทีๆซึ่งห้ามโดนเด็ดขาดโดนครั้งแรกครั้งที่2ตามมาแน่นอนท่าที่2ครับเหวี่ยงเหมือนกันแต่ว่ามันจะผสมผสานระหว่างแนวกว้างกับแนวตรงมันจะตีประมาณ5ครั้งความเร็วในการฟาดก็จะไม่เท่ากันอันนี้อาจจะต้องจับจังหวะดีๆท่าที่3เป็นท่าถีบครับท่านี้ parry ง่ายแต่เมื่อ parry แล้วเนี่ยอย่าสวน damage ครับเพราะมันจะใช้กระทาของมันเนี่ยทุบต่อทันทีหลบจังหวะที่มันทุบไปก่อนแล้วค่อยเติม damage เข้าไปนี่เป็นแค่การสรุปตามความคิดผมนะตอนที่ผมกำลังสู้กับบอสนะครับไม่ได้บอกว่าต้องทำตามที่ผมบอกหรือว่าสิ่งที่ผมบอกมันถูกต้องครับ โอ้โห
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
โอ้ย เหี้ยเอ้ยหลอกได้แป๊บเดียว
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit.
ท่านแน่ไหม
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
อะไรวะน่ะ อุ้ย ไกลจังอะ
That's right, or find a nightclub for the end of the night, oh.
โอ้โหเหี้ยแรงซะด้วย
What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
อ๋ออย่างเหนื่อย พอเคลียร์บอสได้แล้วครับ เราก็ต้องเดินอ้อมเข้าไปเพื่อไป active กับศิลาด้านบนครับ แล้วก็เข้าฉากกันอีกรอบครับ อ้าว อะไรวะน่ะ พอฉากจบครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็ช่างหัวมัน ทีนี้กำลังจะ warp กลับบ้านครับเซรีนมายืนรออีกแล้ว
How disappointing. Even your own history rejects you.
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับ skip skip แล้วก็รีบกลับบ้าน พอกลับถึงบ้านครับสิ่งแรกที่ผมอยากทำเลยก็คือทำดาบใหม่ครับไอ้ขวานเนี่ยถ้าผมได้ skill ดีๆติดมานะอย่างแบบไอ้ดาบใน part แรกที่มันตีลังกาฟันอ่ะผมว่าไอ้บอสตัวล่าสุดเนี่ยตายห่ามาตั้งแต่แรกแล้วครับผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนครับไม่ใช้ขวานแล้วไปหาดาบแล้วก็มี skill ติดที่มันฟันไวๆเนี่ยน่าจะ work กว่าครับ ดาบนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้จะใช้ไปก่อนครับแล้วก็จะไป enchant ให้เรียบร้อยเพราะ enchant ออกมาแล้วแม่งเป็นสายฟ้าโคตรเท่เลยเดี๋ยวไอ้ดาบตัวเนี้ยผมจะเล่นไปใน part หน้าเลย